ผลโดมาอยู่ในกำมือของเราแล้วทุกคน โด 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 ทำไมต้องชื่อว่าโดด้วยไม่รู้ในเกมนี้ อ๋อในวันพีซมันน่าจะชื่อว่าผลโมจินะฮะผมก็ไม่เคยเห็นเจ้าพลานุภาพของผลโดนี่หรอกนะฮะ ผมจะลอง reaction ดูนะฮะทุกคนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะครับท่าแรกความชำนาญหนึ่งตึ้ง เฮ้ยยิงไฟออกไปเฮ้ยแรงนะ 3,100 แล้วเหรออู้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  up level แล้ว เลเวลขึ้นที่เบรกที่ 61ขึ้นมาเยอะเลยทุกคนทีนี้ปลดล็อกได้กี่เลเวลปลดล็อกตัว F ได้แล้ว ล็อกตัว F มันคืออะไร อ๋อ การกลิ้ง อ๋อ ผมจำได้แล้ว ที่มีคนเอามาใช้ไล่ล่าผมมอนึกออกแล้วนึกออกแล้วท่านี้ เฮ้ย มันกลิ้งไปตามเมาส์เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เองชิบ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 เฮ้ย movement ก็โอเคนะ ไม่ได้เร็วไม่ได้แย่ แต่ผมว่ามันช้านะ ผมว่าอาจจะโดนยิงได้ โอเค โอ้มอนกระเด็นนะทุกคน นี่มันเก็บเลเวลยากมากๆเลยนะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้ท่า unlock อีกสักท่าก่อน Sticky Dough ผมหวังกับท่านั้นมากเลย หวังว่าจะช่วยยกคุณภาพชีวิตของผมให้มันดีขึ้นกว่านี้สักหน่อยนึง ตอนนี้ คือเดทหนีจนหน้ามืดเนี่ย มันไม่ใช่ทรงของเราอะครับ ทรงของเรามันต้องบวกทุกคน จะมาเดทดงเด่นหนี monster มันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ โอ้ นี่เราเริ่มต้นด้วยการเป็นไอ้ขี้ขลาด monster เหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เอาวะอีกทีนึง ปุ้ม บึ้ม บึ้ม บึ้ม100แล้วโอ้โหเลขกำลังดี ทุกคนมัน unlock พอดีกำลังสวยเลย มา ท่าต่อไปมันคือ sticky dough มันเป็นอะไรเหนียวเหนียวเหรอ แป้งเหนียวเหนียวเหรอ ฟังดูไม่เข้าท่าเลย โอเคลองใช้ดูทุกคน ตุ้ม อันนี้เหรอ <laughs> sticky dough คืออะไรเนี่ย ทุกคนเหมือนมีมือพิเศษงอกขึ้นมาอีกมือหนึ่ง แล้วก็เขวี้ยงศัตรูทิ้งไป <laughs> มันใช่เหรอครับเนี่ยอ๋อไอ้ท่านี้หรือเปล่าที่ว่าเอาไว้แบบว่าหมุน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 ศัตรูหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ หรือมันต้อง awaken มันต้องปลุกก่อนหรือเปล่าอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันผมโดนท่าไหนผมจำได้ว่ามันมีท่าจิ้มจิ้มตำตำขึ้นมาจากพื้นด้วยนะ ผมโดนบ่อยมากเลยโดนตุ๋ยด้วยท่านั้นตลอดเลยทุกคน มา นี่งั้นเหรอ <laughs> ท่าดูตลกนะผมว่าทุกคน จริงๆ ทุกคนเล่นไปได้ไงเนี่ย ฝืนใจเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย หรือมันเท่ทุกคนมันเท่ตรงไหนเนี่ย ผมไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยอินนะสักเท่าไหร่ผมว่าผลมังกรเท่กว่าเยอะ <laughs> จริงๆทุกคน เขาบอกว่ามันมี combo เทพด้วยโอ้โหแล้วท่านี้โคตรมีข้อเสียเลย ตัวยืนนิ่งอะทุกคนนี่มันเป็นเป้านิ่งเลยอะเพื่อนก็ส่องตายดีแบบเนี้ย PVP หมู่ไม่ได้เลยนะเนี่ย จริงๆโดนลุมนี่คือเสร็จเลยเป็นเหยื่อรายแรกๆเลยนะผมว่า แต่ PVP 11 อาจจะดีจริงนะ เพราะ PVP 11 ถึงตัวนิ่ง ก็คือได้ล็อกขาเพื่อนไง แต่ประเด็นคือถ้าเกิด จังหวะนัวนี่ไม่ได้ล็อกขา โอ้โหเนี่ยผมว่าแตกแน่เลยอ่ะ นั่นไง นั่นไง จะแตกแล้วอ่ะ ความชำนาญ200 จะได้ใช้เคิร์ฟโดทุกคนเอ้ย มาต่อนะฮะทุกคน คือผมลืมไปว่าผมมีบัตรอิเล็กโตด้วยมา สมอง error นะทุกคน ไม่ได้ใช้เป็นประโยชน์เลยนะครับ ลืมบริหารหัวสมองไป <laughs> บางทีนะฮะทุกคน สงสัยกินข้าวน้อยไปช่วงนี้หรือเปล่าครับ แต่จริงๆกินเท่าไหร่ก็หัวสมองผมก็เท่าเดิมนะ <laughs> โอ้โห รู้สึกนะครับ ดูถูกปัญญาตัวเอง <laughs> ปุ๊บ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 นี่ครับ โอ้ย คือแบบไม่ได้บริหารข้อนิ้วมาหลายวันนะครับ อะไรอะไรมันก็ฝืดๆอะทุกคน ผมใช้ตัวซีอีกทีมันจะตายไหม เปรี้ยงเข้าให้ไม่ตายฮะ ชุดสุดท้ายรออยู่นะจ๊ะ นะครับ กับท่า fly do โดบินเหรอ แปลว่าอะไรวะ ตูม พัว ชาร์จด้วยฮะ ชาร์จด้วย นี่ เอายังมีเหลือมาอีกฮะ พวกนี้เขาเรียกว่าพวกเศษเดน พวกไม่ยอมตายฮะ อย่างนี้ต้องจิ้มด้วยยางใหญ่ อุ้ย คืออะไรวะยางใหญ่ โอเคทุกคน คือแป้งเหนียวไง แป้งเหนียว แป้งเหนียวเป็นยาง ระหว่างนี้นะฮะ เพื่อ เป็นการทำกำไรเวลาเก็บเลเวลไปด้วยนะครับ เราต้องรับ quest ไปด้วยทุกคน เพื่ออนาคตที่จะเจอกับผลไม้ที่ออกมาจากร้านค้าครับ อาจจะมีผลดีๆ นะครับ มาอยู่ในร้านค้าก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์เนี่ย เราคงจะน้ำตาตกในเป็นแน่ทุกคน มาไหนดูซิท่านี้ เคิร์ฟโด แป้งโค้งๆหรือว่า แป้งโค้งๆ มันเป็นแป้งม้วนนะเปล่า โค้งๆ เคิร์ฟโด มันหน้าตาเป็นยังไงวะ อย่าทำให้พ่อผิดหวังนะท่านี้นะลูกนะ โมจิฮะ ชื่อผลนี่น่ากินมากทุกคน หวานๆ อร่อยเลย หิวเลยนะ ใช่ไหม มาครับ ท่านี้ ตัวซี พลาดมากนะ ตุ้มห้อย อ๋อ เป็นการกระโดดเข้าไปชาร์จศัตรูกันหรือ ก็โอเคนะท่านี้ เหมือนจะแรงอยู่นะ มา ต่อครับ ตุ้มเข้าให้ เฮ้ย ท่าเริ่มแรงว่ะทุกคน จริงเก็บมาสักพักหนึ่งท่าเริ่มแรง เริ่มจะดูพึ่งพาได้อะนะ มาอีกทีนึง ปุ่มตัวซี ตุ้ม พัวเข้าให้ ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย มีซ้ำ พัวเข้าให้ เฮ้ย เริ่มเร็วอ่ะทุกคน ตอนแรกว่าเก็บเลเวลไม่ดีนะ เฮ้ย เก็บเลเวลก็ไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ทุกคน ทุกคน ผมเพิ่งรู้นะฮะว่าปุ่มตัว C เนี่ยสามารถกดค้างได้ด้วยทุกคนดู กลิ้งแล้วตุ้ม โอ้โห เวลาไปชนมันระเบิดให้เองเลยอ่ะ กระเด็นขึ้นฟ้าด้วยอ่ะ แต่มันจะดีเวลาเอาไป PP ผมไม่ค่อยเห็นท่านี้นะ เวลาคนใช้แต่ผมก็มีเหมือนกันนะ แบบแอบมาใช้ตอนผมกำลังจะขึ้นเรือ ผมโดนบ่อยทุกคน <laughs> ทุกคนเคยโดนกันป่ะกำลังจะขึ้นเรือแล้วโดนตุ๋ยอ่ะ เป็นอะไรที่คับแค้นใจมากทุกคน คือแบบ เรากำลังติดคุยกับ NPC อยู่ไงนะ มันจะมีพวกที่นิสัยอย่างนี้ทุกคน โคตรแค้น นอนแผ่รากันนานจริงๆกว่าจะลุกขึ้นได้ตุ้ม ตุ้ม โอเค ตัวซีปิดฉาก พัวเสร็จนะครับ302เย่มีหลงเหลือมาอีกแล้ว ไหนลองดูซิมเป็นไง โอ้อ๋อไอ้ท่าต่อยนี่เข้าใจละแต่มันต่อยแป๊บเดียวทุกคนอะไรวะ คือถ้าไม่ปลุกนี่คือมันกากใช่ไหมเนี่ยโอ้นี่ผมอุตส่าห์มารีวิวเข้าใจว่ามันเหมือนกับที่เขาใช้ PP ใส่ผมแล้วไงโธ่ ไม่เรียกว่าการรีวิวดีกว่าผมเรียกว่าการอะไรนะ การเล่นครั้งแรกfirst time first time ทัดครั้งแรก จับครั้งแรกรู้สึกยังไง <laughs> ก็รู้สึกว่าเฮ้ยฟาร์มไม่ได้แย่นะทุกคน มันก็ดีอ่ะต่อยต่อยตุ๊บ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 โอ้โหใช้ได้ว่ะ ถ้าต่อยก็โอเคนะลองต่อยดูอีกทีนึง เป็นไง ใช้ปุ่ม X แล้วก็ค่อยต่อยใช่ป่ะ จากนั้นต่อย ตุ๊บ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 โอ้โหเบามากท่าต่อยโธ่ เบากว่าท่าตัวซีทุกคน <laughs> ผมรู้สึกผิดหวังนะถ้าไม่ปลุกคือไม่เก่งสงสัยอย่างนั้นแหละ น้องๆเขาบอกว่าเท่นะแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกถึงความเท่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าเท่ตรงไหนเหมือนกัน ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะรู้สึกผลพิษเท่กว่าในความรู้สึกผมนะ ผลพิษขนาดไม่ปลุกก็เท่แล้ว โอ้ม โอ้โหต่อยแป๊บเดียวเองอ่ะถ้าปลุกนี่ต่อยอย่างนานผมจำได้ต่อยเจ็บมากๆตอนที่ปลุกแล้วอ่ะโอเคนะฮะก็ใครชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาชีวิตเหลือๆนะครับอาจจะไปทำเวอร์ชั่นปลุกมานะครับแล้วก็จะลอง reaction ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารู้สึกไงแต่ผมก็ โอเคนะครับมันก็ไม่ได้เป็นผลที่ ผมเกลียดนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ชอบนะทุกคนไม่ได้ชอบเปียตายรู้สึกชอบเปียตายผลพิษสุดแล้วตั้งแต่ลองเล่นมายังคงติดใจนะครับโหยหาผลพิษไม่มีวันจางหายโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมีคำแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำได้นะที่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับหรือจะเม้นจะคุยอะไรก็เม้นได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮะ